เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับ วันนี้นะครับก็จะพามาพบกับเจ้า Panavia Tornado IDS นะครับ WTD หกสิบเอ็ด เป็นพรีเมียมของเยอรมันนะครับ เป็นเครื่องบิน strike aircraft นะครับ ที่ทำภารกิจทิ้งระเบิดได้เนาะแล้วก็ด้วยที่เครื่องมันแรงมากๆครับสำหรับเจ้า Tornado นะครับ เราสามารถไปถึง ฐานทิ้งระเบิดได้ก่อนที่ fighter พวกเรานะครับ หรือ attacker พวกเราไปถึงนะครับใน rate นั้นเนาะก็ทอร์นาโดตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องบินเจ็ตที่มีปีกพับได้นะครับ แล้วก็มีระบบ Thrust Vector นะครับ คุณจะเห็นตรงนี้นะ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนใหญ่กาง air brake ก็พอแล้ว แต่เวลาลงจอดอะกาง air brake ก็พอแล้ว เออ นั่นแหละนะ แล้วก็สามารถพกระเบิดพันปอนด์ได้สูงสุด สิบสอง ลูกนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้คุณ take off ช้าขึ้นเนาะ แล้วก็อ่าสามารถพก flare ถัง flare ไปได้ด้วยนะครับ นะ เห็นไหมตรงปลายปีก ยี่สิบแปดบวกยี่สิบแปด เนาะอ่าแล้วก็มีอาวุธประจำตัวเป็น เอ เอ็ม เก้า แอล นะครับ Sidewinder ที่สามารถล็อกได้ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ เนาะแล้วก็ มีปืนกล ยี่สิบเจ็ด มอมอ นะครับ ของ Mauser บี เค ยี่สิบเจ็ด สองกระบอก สามร้อยหกสิบ นัดนะครับ สามารถยิงได้ทั้ง light tank อ่า light pillbox นะครับ แล้วก็เครื่องบินศัตรูได้ง่ายๆเลย ยิงง่ายมากนะครับ rate of fire เยอะมาก ก็พอจะกระสุนหมดได้ในคลิกสองคลิกได้เลยถ้าคุณไม่ระวังดีๆ พยายามกดสั้นๆนะ กดจิ้มสั้นๆเอามันแม่น เพราะมันแรงมากนะครับ ยี่สิบเจ็ด มม เนาะ อ่า แล้วก็ ด้วยที่มันเป็นพรีเมียม สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ ผมมองว่ามันคุ้มค่ากว่าที่คุณจะซื้อเจ้า อ่า มิกยี่สิบเอ็ด ลาซัว เอ็ม นะครับ ใช่ไหมคันนี้เนาะ เพราะว่าคันนี้นะครับ มิกยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมมองว่าเป็น fighter ที่ต้องใช้ฝีมือมากเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> อาวุธมันก็เห็นไหม ก็ยังเป็น missile อาร์ สาม อ่า อาร์ สาม อาร์ อยู่นะครับ อาร์ สาม อาร์ เป็น missile เรดาร์เนาะ แล้วก็ อาร์ หกสิบ เอ็ม เค เป็น ไอ อาร์ ที่ล็อกได้หน้าหลัง แต่ระยะวิ่งสั้นมากๆครับ ล็อกข้างหน้า สองกิโลเองเห็นไหมเออ บางทีแบบเรายิงตามหลังเขาเนี่ยสามกิโลก็ยิงไม่โดนละ เครื่องเขาเร็วกว่าจรวดเราอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้อจำกัดมันเยอะนะครับสำหรับมิกยี่สิบเอ็ด ส่วนเจ้าทอร์นาโดนะครับ เห็น เห็นอย่างนี้นะ เห็นว่ามันเป็นอาวุธแค่นี้นะ แต่ผมมองว่า income ต่อรอบนะ ต่อนาที ถ้าคุณแค่ไปบินทิ้งระเบิดถือว่าคุ้มแล้วอะเนาะ ด้วยที่มันเป็นพรีเมียมนะครับ ผมก็เลยจะพกระเบิดไปแค่หกลูก เพื่อที่จะให้มัน take off เร็วขึ้น แล้วก็ไปให้ถึงธงก่อนชาวบ้านเขานะครับ ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวจะตัดไปคลิป gameplay ที่ผมเล่นนะครับ ช่วงช่วงที่ผมเอาทอร์นาโดไปบินนะ ก็จะดูว่าวิธีการเล่นของผมจะเป็นยังไงเนาะ เราจะเข้าฐานมุมไหน เราจะ take off จรวดอะไรพวกนี้ยังไงนะครับ ไปดูกัน